สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Aom Banna นะครับ หายไปหลายวันเลย เลยอยากกลับมาลองเล่นตีคู่ให้เพื่อนๆได้ดูอีกสักหน่อย <laughs> ว่าตีคู่ตีแบบว่ามีลักษณะการตีไกล ตีแบบยิงไกลเนี่ยลองเล่นกันให้ดูเลยครับว่า พอดีได้ get idea มาจากต่างประเทศ จะลองมาดูว่าเล่นแล้วเป็นยังไงดู เอาแบบจะๆกันเลยวันนี้ <laughs> เนี่ยครับ ลองเล่นตัวแรก ลองดูไดนาไมท์หน่อย ช่วงนี้รู้สึกว่าถนัดเขาเหลือเกิน มาเจอคู่กับโคลน พยายามจะเดิน แอบแอบมุมไว้ก่อนนะครับ แอบแอบอยู่ในดงหญ้าอะไรต่างๆไว้ วันนี้ตั้งใจแล้วจะลองเล่นตัวที่ยิงทั้งไกล โยนก็ไกล แล้วก็หนีไกล เพื่ออย่างรู้ว่า ช่วงนี้ลิ้นพันไปหน่อย <laughs> เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ เล่นไม่ค่อยได้เล่นเลย พยายามจะหาเวลาเล่นแล้วมาทำคลิปให้ได้ ช่วงนี้ลำบากหน่อย แต่นี่กลับมาเล่นแล้วก็ทำคลิปได้ปกติแล้วครับผม เนี่ยครับ มือติดติดขัดขัดพวกเนี่ยเอวิโมอย่าเพิ่งวิ่งไล่ใส่ตอนนี้สิ พอเริ่มกลับมาเล่นนี่รู้สึกเลยว่า ฝีมือนี่ตะกิดตะขัดนิดนึง ต้องใช้โคลนให้เป็นประโยชน์แล้วช่วยกันหน่อยเพื่อน <laughs> เนี่ยครับพยายามจะอยู่ในดงหญ้าไว้ก่อน สอดส่อง damage ให้เพื่อนหน่อย กะว่าจะใช้เพื่อนเป็นตัวล่อ <laughs> มอติสมอติสมอติสมาคู่กับโคลนเหมือนกัน นี่ครับให้กินก่อนเลยลูกระเบิด พยายามเล่นไปแล้วก็ ดูสอดส่องดูพื้นที่กว้างๆไว้นะครับ เล่นแต่ละตัวที่ว่าใช้ skill แบบโยนไกลๆ ได้มาแน่ได้มาพอดีครับ ขึ้นมา9แล้ว มีลุ้นครับเหลือ กัน3 3โอ้ยมากันอย่างนี้โอ้ยไม่ไหวครับโอ้โห ได้ที่2ครับโอ้ที่3ที่3โอ้ มาแมตช์แรกก็ที่3ละ มาครับลองหาตัว เอาตัวไหนดีเนี่ย เอาบาร์ลี่ดูสักที พอช่วงนี้รู้สึกว่าบาร์ลี่ผมก็อัพตัวขึ้นมาได้ระดับหนึ่งละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เขาเลยครับ เพราะว่าพอมีตัว ไดนาไมท์ยิงไกลโยนไกลแล้ว มันก็เลยถนัดตัวนู้นไปซะมากกว่า แต่นี่ไม่เป็นไรครับลองดู เผื่อว่า เขาอาจจะน่าจะมีประโยชน์ ก็ได้มาจับคู่กับโคลนนี่แหละ <laughs> เนี่ยครับลักษณะการเล่นก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็คือว่าเล่นแล้วก็โยนดู ลักษณะทิศทาง ใช้การบังคับทิศทางเอานะครับ ไม่เอาแบบว่าเปิด auto แจสซี่แจสซี่ขอตอดสร้าง damage หน่อย ตอดเอาท่าไม่ตายก่อนนะครับ อยู่กันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ชอบเลย ท่าไม่ตายผมขึ้นไวมาก อันนี้ก็เน้นเล่นไม่หวังตำแหน่งไม่หวังอันดับอะไรมากครับ ขออย่าให้ถ้วยลดมากก็พอ <laughs> อันนี้เล่นเพื่อความสนุกสนุกก่อนครับ พอดีว่าได้ไอเดียมาจากต่างประเทศเรื่องของการเล่นโยนไกลต่างๆเนี่ย เลยอยากจะลองมารีวิวว่าทำให้เพื่อนๆได้ดู แต่อันนี้รู้สึกว่าตัวแทงเยอะเหลือเกิน โอ้โหโคลนเดินไปอย่างนั้น ต้องหนีนะครับ ป้องกันไว้ก่อนครับรอเพื่อนเกิด แมตช์นี้นี่เก็บของได้น้อยมากๆเลย พยายามจะเล่นแล้วก็ถ้าเพื่อนตายหรือว่า เพื่อน โดน เขาเรียกว่าไงครับเราต้องรอจังหวะเพื่อนออกมาครับในแมตช์ตีคู่นี่ต้องใจเย็นๆครับอย่าบู๊อะไรมาก เนี่ยครับพยายามโยนสอดส่องทิศทางไว้ก่อน โยนลากทิศทางแล้วก็อาจจะมีรัวกดออโต้นะในบางจังหวะที่เขาอยู่นิ่งๆมาระยะอย่างนี้ โยนใกล้ๆนะครับนี่ครับได้มาแล้วครับจังหวะง่ายๆอย่างนี้ก็คือ โยนใกล้ๆกันเลยครับออโต้แล้วก็เปิดท่าไม่ตายโอ้โหอันนี้โดนรุมแน่นอน ไปทางไหนเนี่ย ผมก็ ไม่รู้จะไปยังไงแล้ว กว่าเพื่อนจะออกมาอีก3วิ ได้ที่2ครับก็ถือว่ายังใช้ skill แล้วก็ใช้รูปแบบการเล่นในพงหญ้าแล้วก็สำรวจทิศทางดูบ้าง อันนี้ลองหาดูอีกสักตัวครับที่ว่า ลองดูริโคเซตดีกว่า รู้สึกว่าเดลเซตเขายิงไกล ช่วงนี้จะเล่นอะไรที่มันรู้สึกว่าไกลๆ <laughs> มาดูริโคเซตหน่อยครับเพราะว่าริโคเซตนี่ท่า skill ต่างๆของเขาเนี่ยอย่างเช่นว่าการยิงกระทบสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันจะทำให้ ลูกปืนของเขาเนี่ย ไปได้ไกล แล้วก็ชิ่งไปได้ไกลมากขึ้น แต่ว่าพอเริ่มเกมมาเริ่มมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเล็กๆแล้ว แต่ก็ยังเล่นได้ปกติครับ เพราะช่วงนี้ยังใช้ตัวแอปพลิเคชันช่วยนะครับในการ run เครื่องอยู่ เนี่ยครับพอยิงไกลๆมันจะยิงชิ่งๆเนี่ยมันจะไปได้ไกลขึ้นจากที่เราส่องเนี่ยครับ โปโคเป็นเพื่อนกันทำไมบูเหลือเกิน <laughs> เนี่ยครับผมพยายามยิงสอดส่องให้ดูนะครับว่า มันชิ่งแล้วไปได้ไกลจริงๆครับ แต่ว่าข้อเสียของแมตช์ในการเล่นตรงนี้ก็คือ เกือบไปไม่โว้ ก็คือมันมีสิ่งปลูกสร้างมากเกินไปนะครับแล้วก็โยนข้ามไม่ได้ ตัวริโคเซตนะครับ แต่ว่าท่าไม้ตายของเขานี่คือก็ชิ่งกับสิ่งปลูกสร้างนะครับพยายามยิงให้มันกระทบแล้วก็ชิ่งไว้ เดี๋ยว4ทีม เพื่อนผมไปซะแล้ว เนี่ยครับต้องหา จังหวะแอบซ่อนก่อนนะครับ พยายามยืนระยะแล้วก็สร้างอันดับที่ดีๆไว้ก่อน นานๆกลับมาเล่นๆนี่ต้องใช้ skill ตัวนี้นะครับ <laughs> บูมากไม่ได้ เจอสไปซ์นี่น่ากลัวครับโยนแล้วก็แตกกระจาย ยิงไม่โดนเลยครับ เพื่อนไปอีกแล้ว โอ้โห โดน โอ้โห เกือบ โอ้โห โดนไป โอ้โห เหลือได้ที่3อีกครับ ยังดีครับที่ไม่ได้ลดถ้วย <laughs> เล่นเพื่ออยากรู้ครับว่าจับคู่แมตช์จับคู่นี่จะเป็นยังไงบ้าง อีกสักตัวแล้วกัน ตัวนี้ผมตั้งใจว่าจะเล่นตั้งนานแล้ว <laughs> มานี่เลยตัวนี้ดาริล เนี่ยครับ ใช้ skill หลบหลีกนะครับ skill ของเขาก็คือว่าสามารถจะ ชิ่ง กับสิ่งปลูกสร้างได้ก็คือว่าสามารถจะกลิ้งไปได้ไกลนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายของเขาเนี่ย ไม่ต้องไปตอดเอา damage นะครับ ก็คือขึ้นเองอัตโนมัติเลย ยืนนิ่งๆก็ขึ้นได้ถ้าไม่ตายนะครับ เอาไว้สำหรับหลบหลีก อย่างดีเลย <laughs> ในความคิดผม แต่นี่รู้สึกว่าเจสซี่ เจสซี่ออกมาก่อนเถอะ เนี่ยครับท่าไม่ตายขึ้นมาแล้ว นี่ผมก็จะใช้ ในบางแมตช์อย่างเช่นว่าช่วงนี้ถ้าจะใช้เก็บถ้วยจริงๆ ง่ายๆเลยก็คือใช้ดาริล คือดาริลนี่ หนีง่ายอะครับ เก็บถ้วยนี่ไม่มีอะไรมากก็รอให้เขา เพลี่ยงพล้ำกันเยอะๆ แล้วก็ใช้ skill ตัวเองในการหนี เนี่ยครับ เกือบไปครับโคลน damage นี่เขายิงตรงแรงนะครับ นี่ครับเพื่อนไม่รู้เป็นไรทำไมยืนนิ่งเลย ต้องใช้ skill หลบหลีกก่อนนะครับ โอ้โหยังเหลืออยู่5ทีมกันด้วย โอ้โหโดนบู๊หนักเลยครับอันนี้ ก็จบไปครับ อันนี้เป็นแมตช์สนุกสนุกง่ายๆ แต่ว่ากลับมานี่มีอะไรโหดๆแน่ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนี่ย เจอกันแน่นอน แต่ว่าฝากกดติดตามช่อง AomBanna play game ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนนะครับ